สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวง การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำ เดือนกันยายน 2564 ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนทุกๆคนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2564 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะ ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนได้เป็นไพ่ The Moon ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในเดือนนี้ไพ่ใบแรกตัวตนก็เป็นไพ่ The Moon เลยนะคะ คุณน่าจะมีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ สองจิตสองใจจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะ จะเดินหน้าจะหยุดนิ่ง จะทำยังไงดีนะคะ มันมีความสับสนอยู่ในใจอยู่ในตัวเองนะคะ คุณอาจจะกำลังเลือกเส้นทางเลือกแนวทางของคุณอยู่ก็ได้นะ 2 ดาบค่ะ 1 ไม้เท้า ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่4เหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ 3 เหรียญนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ และ Outcome นะ ได้เป็นไพ่ Devil ค่ะ โอเค ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในเดือน กันยายนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ หลายใบด้วยกันนะ มีกี่ใบ 1 ไพ่ The Moon นะคะ 2 Wheel of Fortune นะคะ และ 3 เป็นไพ่ Devil ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ตัวคุณนะ เหมือนกับอยากเปลี่ยนแปลง อยากพลิกชีวิตนะคะ คุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะ คิดพยายามที่จะมีสติให้มากๆพยายามที่จะไตร่ตรองในสิ่งที่เราผิดพลาดไปนะคะคุณต้องการที่จะเริ่มใหม่คุณที่จะต้องการที่จะนับหนึ่งใหม่อยากได้โอกาสนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะอยู่ระหว่างทางแยกสองทางก็ได้ว่าจะไปซ้ายดีหรือว่าจะไปขวาดีมีเขาเรียกว่ามีสิ่ง หรือมีสถานการณ์ต่างๆนะคะที่ คุณอาจจะต้องเลือกในเดือนนี้นะคะส่วนคุณจะเลือกไปในทิศทางไหนนะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่แนะนำแล้วก็มาดูพื้นดวงกันนะคะ สำหรับในเรื่องงานนะคะงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะคุณในเดือนถามว่าถ้าหากว่าคุณว่างงานอยู่แล้วในเดือนกันยายนนี้ จะมีเกณฑ์หรือมีโอกาสที่คุณจะได้งานไหมมีนะคะมีนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้ามาแค่งานเดียวมันอาจจะมีอย่างสมมุติว่าคุณไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะคุณไม่ได้ไปสัมภาษณ์บริษัทเดียวแน่นอนแล้วก็อาจจะไปสัมภาษณ์2บริษัท3บริษัทก็ตามนะคะแล้ว ถ้าหากว่าคุณยังไม่ ได้รับการเรียกสัมภาษณ์ในเดือนนี้คุณจะได้รับการเรียกสัมภาษณ์ มากกว่า1บริษัทหรือคุณสัมภาษณ์ไปแล้วแต่ว่ารอผลอยู่นะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะจะมีผลตอบรับที่ดีหมายถึงว่า บริษัทหรือองค์กรที่คุณไปสัมภาษณ์งานนั่นนะคะเขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะทีนี้ไม่ได้ติดต่อกลับมาแค่บริษัทเดียวสิมันมี2บริษัท3บริษัทคุณจะต้องเลือก นะคะคุณจะต้องเลือกคุณเลยรู้สึกว่าไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะจงเลือกในสิ่งที่แต่ไม่รู้สึกว่าคุณจะเลือกบริษัทที่คุณชอบ คุณจะเลือกบริษัทที่คุณได้รับผลประโยชน์มากที่สุด นะคะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ไปในทิศทางไหนก็อยู่ที่คุณเลือกนะคะเนาะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะทำงานประจำอยู่คุณเริ่มจะหรือเป็นมนุษย์เงินเดือนอะนะคุณเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วแหละว่าบริษัทเนี้ยจะมั่นคง ไปได้อีกนานสักเท่าไหร่คุณต้องการความเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะคะคุณอาจจะเริ่มที่จะมองหานะคะหนทางเส้นทางองค์กรบริษัทใหม่ๆที่คุณจะย้ายนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าบริษัทนี้องค์กรนี้ที่คุณทำอ่ะมันไม่ตอบโจทย์แล้วมันไม่สร้างความมั่นคงแล้วก็ไม่สร้างความมั่นใจให้กับคุณเลยนะคะคุณต้องการความก้าวหน้าคุณต้องการ การเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นนะคะ แต่ถามว่าในเดือนนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไหมก็ยังไม่มีนะคะคุณอาจจะเป็นการมองหานะคะหรือว่าอาจจะเป็นการแบบ มองหา บริษัทหรือว่าองค์กรใหม่ๆไปก่อนนะคะอาจจะยังไม่ได้ย้ายอะค่ะนะยังไม่ได้ย้ายนะคะ เพราะว่า หน้าไพ่ยังไม่มีการโยกย้ายนะคะ ยังไม่มีการโยกย้าย แต่ว่ามันใกล้แล้วแหละ ใกล้ละนะคะ ใกล้ละ แต่ว่ามันยังอาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ คุณยังไม่ เขาเรียกว่าคุณก็มีความกังวลนะคะ ว่าถ้าหากว่าย้ายไปแล้ว หรือว่าแบบถ้าลาออกแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณยังไม่มีความมั่นคง ในความคิดแล้วก็ในการตัดสินใจของคุณสักเท่าไหร่นะคะ มันเลยเป็นแค่ความคิดแหละนะคะ ที่อยากจะย้ายอยากจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไปไหนไม่ได้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ร่วมงาน กับ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ ร่วมลงทุน กับ connection ของคุณนะคะ จะมีโอกาสหยิบยื่นมาให้ จะมีคนมาขอ ร่วมลงทุนด้วย หรือว่าอาจจะมีคนมา ชวนคุณไปร่วมลงทุนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ก็อยากจะให้ศึกษารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้ ระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ ส่วนบริวารลูกน้องนะคะ เป็นยังไงก็ ไม่รู้สึกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาดีนะคะ ไม่ได้ดื้อหรือไม่ได้อะไร ถ้าหากว่าจะดื้อก็ดื้อเงียบบ้าง แต่ก็ ยังอยู่ในสโคปของการที่คุณสามารถที่จะควบคุมเขาได้แหละนะคะ การงานไปแล้วการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนไพ่เงินจริงๆขึ้นมา3ใบ ก็คือไพ่ควีนถือเหรียญ4เหรียญแล้วก็3เหรียญนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเดือนกันยายนนี้ ก็ ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ สินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะกู้นะคะ ไม่รู้สึกว่า อาจจะต้องมีคนค้ำประกันนะคะ การเงินถ้าหากว่าคุณจะกู้กับสถาบันทางการเงินนะคะ อาจจะต้องมีหลักทรัพย์ มีหลักประกันอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณจะสามารถที่จะเอาเงินออกมาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทำธุรกรรมต่างๆกับสถาบันทางการเงินก็อาจจะไม่ได้เสร็จสมบูรณ์หรือว่าประสบความสำเร็จภายในครั้งเดียวนะคะ อาจจะต้องยื่น2ครั้ง3ครั้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นไปได้ที่จะผ่านนะคะในช่วงปลายเดือนเนาะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ การยืม การหยิบยืมนะคะ คุณอย่าไปยืมเขาและคุณอย่าให้ใครมายืมเงินคุณ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณให้เขายืมอะ หรือว่าคุณให้คนอื่นยืมอย่างเงี้ย มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะไม่ได้คืนนะคะ ก็ประมาณนี้นะ การงานไปแล้ว การเงินไปแล้วนะคะ การ การงานการเงิน การทำบุญ การเสี่ยงดวงก่อน การ โชคลาภวาสนา โชคลาภลาภลอย การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวงนะคะ ในเดือนนี้ มีโอกาส เหมือนกัน คุณเป็นคนที่มีดวงนะคะ อาจ จะมีดวงจากการเดินทาง นะคะ ได้โชคจากการเดินทางนะคะ แต่ว่า โชคลาภที่คุณได้มา ไม่อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทำบุญด้วย เพราะถ้าคุณไม่แบ่งทำบุญมันจะกลายเป็นทุกขลาภนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้ ถวาย อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็น เทียนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาก็จะถวายเทียนพรรษาได้นะคะ หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ น้ำมันตะเกียงนะคะ ค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แบบนี้นะคะ และนะคะ ทุกครั้งที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ ทำทาน ใส่บาตร นั่งสมาธิ สวดมนต์ ทุกครั้งคุณต้องกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำอุทิศให้ใคร อุทิศให้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ บิดามารดานะคะ ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ และอย่าลืมให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วย มีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ ในเดือนกันยายนนี้คุณต้อง ถ้าคุณไม่ทำบุญหนัก คุณก็ต้องสวดมนต์อย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า บรรเทาวิบากกรรมของคุณ สิ่งที่คุณ ประสบพบเจอในตอนนี้และในอนาคตนะคะ ก็จะได้ช่วยขจัดปัดเป่าให้มันเบาบางลงได้นะคะ การงานการเงินไปแล้วนะคะ การ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสุขภาพไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่สุขภาพสิ การทำบุญเสริมดวงไปแล้วและสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนให้ระมัดระวังในเรื่องราวของโรคเครียดนะคะ วิตกกังวล เครียด นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะเครียดถึงขั้นกับต้องกินยานะคะ บางคนดาวถึงขั้นกับมีความเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเอง สังเกตตัวเองให้ดีนะคะ หรือคุณอาจจะไปพบจิตแพทย์ก็ได้ การไปพบจิตแพทย์นะคะ ในยุคในสมัยนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา คุณอย่าคิดว่าคุณเดินเข้าไปในโรงพยาบาลจิตแพทย์แผนกจิตเวชแล้วคุณจะแบบเป็นคนบ้า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เราแค่ไปปรึกษาพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางในการ รักษาโรคเครียดหรือว่าโรคนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันเกี่ยวข้องกันนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ วาง mindset ใหม่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของ ภูมิแพ้นะคะโรคที่เกี่ยวกับสายตานะคะต้อกระจกนะคะสายตาสั้นสายตายาวตาพร่ามัวอะไรประมาณนี้นะคะและก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่มีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าทวดนะคะที่ มีปัญหาในเรื่องราวของสุขภาพในเรื่องของโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะโรคความดันโลหิตสูงนะคะโรคหัวใจนะคะต่างๆนะคะก็ ตรวจเช็คสุขภาพด้วยนะคะจะได้ถ้าหากว่ามันไม่เป็นโอเคเราก็สบายใจแต่ถ้าหากว่ามันมีเขาเรียกว่าสอแววสอเขาในทางที่แบบเราอาจจะมีความเสี่ยงเราก็อาจจะเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้ตรวจพบแล้วก็ดูแลรักษาให้หายโดยเร็ววันนั่นเองนะคะโรคพวกนี้มันหายได้ถ้าหากว่าเราตรวจแล้วเจอเรารักษาโดยเร็วนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะส่วนตรงนี้เดี๋ยวไมค์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนสำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคนโสดคนโสดถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆไหมมีค่ะมีแต่ว่าต้องดูดีๆนะคะว่าคนคนนี้อาจจะไม่โสดอาจจะเป็นรักสามเศร้าอาจจะมาหลอกลวงเราเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ในตัวเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะดังนั้นโสดต่อไปจะดีที่สุดนะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะไม่ว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนแต่ก็ยังหาสถานะความชัดเจนไม่ได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วให้ระมัดระวังนะคะบางคนอยู่ไกลกันมากๆนะคะ แล้วก็ มีปัญหากันมาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะก็ระมัดระวังช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างระหว่างความรู้สึกช่องว่างระหว่างระยะทางนะคะอาจจะนะคะอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคนอันนี้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ อาจจะทำให้ หัวจิตหัวใจไขว้เขวก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือฝั่งเขาก็ตามอาจจะมีคนเข้ามานะคะทำให้ เกิดระยะห่างเกิดปัญหานะคะเนาะนะคะก็ดูแลหัวจิตหัวใจดูแล ระยะห่างดูแลความสัมพันธ์ของตัวคุณและคู่ของคุณให้ดีก็แล้วกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ